โอ้ขอบคุณ
แต่ถือเป็นรางวัลแรกป่ะคะ
รางวัลแรกของเขมจิรา
เป็นรางวัลแรกของเขมจิราหลังจากที่เรา on air ไป ใช่ใช่
แต่คือ on air แค่แบบ5 EP กว่า
ก็ ขอบคุณทุกคนมากๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้การตอบรับอย่างที่บอกว่ารางวัลเมื่อวานเป็นรางวัลที่มีกระแสเนาะเขาเรียกชื่อเต็มว่าอะไรนะ
อะไรนะ
เมื่อวานเราชื่อรางวัลอะไรนะ
เรียกชื่อเต็มว่าอะไรนะ
The Phenomenon of the Year
The Phenomenal
ภาษาไทยก็ได้
of the Year รางวัล <laughs> อะไรนะ
ปรากฏการณ์แห่งปี
ปรากฏการณ์แห่งปี
ใช่
ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าที่มันเกิดปรากฏการณ์นี้ได้ก็เพราะว่า ทุกคนเพราะว่าทุกคนให้การตอบรับดีแล้วก็ให้การเอ็นดูเขมจิรา ก็ มันจะไม่เกิดขึ้นได้ถ้าทุกคนแบบไม่ได้แชร์หรือส่งข่าวสารแบบออกไปให้พี่ๆน้องๆหรือคนรอบข้างทุกคนได้เห็นอะไรแบบนี้ก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับก็ เป็นรางวัลที่พวกเราเป็นตัวแทนออกไปรับ ใช่ใช่
เป็นรางวัลของคนเบื้องหลังด้วยแหละครับเพราะว่าหลายๆคนก็เหน็ดเหนื่อยเนาะสิ่งนี้ก็จะเข้าไปอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรความทรงจำของทีมงานที่ตั้งใจทำทุกคนทุกฝ่ายนะครับแล้วก็ที่สำคัญ
ครับ ครับ
แฟนๆของพวกเราก็น่าจะหายเหนื่อยเพราะว่า จาก EP ล่าสุดก็เคลมกันหนักพอสมควร
หนักหนักมาก
แล้วก็ EP ที่ผ่านๆมาก็ค่อนข้างแบบหนักหน่วงกันเนาะแล้วก็เห็นถึงความตั้งใจความพยายามแล้วก็
ครับ
การสู้ของแฟนคลับที่อยากให้มันออกมาสู่สายตาของทุกคนอะไรเงี้ยครับก็ มันเลยถึงเกิดคำว่าแบบว่า phenomenal ขึ้นมาจริงๆเพราะว่าแค่พวกเราเองมันอาจจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดการ support จากแฟนๆที่แบบตัดคลิปกดต่อกดรี
ครับ
พี่ๆสื่อที่ช่วยกันแบบ แพร่กระจายข่าวเกี่ยวกับ
ใช่ใช่ใช่
เขมจิราต้องรอดเราต้องขอบคุณทุกฝ่ายจริงๆเป็นรางวัลของทุกคน
ขอบคุณมากๆเลย
เราคิดไหมว่ามันจะแบบมาแรงขนาดนี้แค่5 EP เราแบบ
จริงๆคิดไหมเหรอฮะเรียกว่าแอบหวัง เพราะว่าตอนแรกที่คุยกับน้องว่าแบบ เอ๊ะถ้าตอนซีรีส์ on เนี่ยแบบเดี๋ยวเราช่วยกับ พี่ๆทุกคนแบบเราน่าจะไปแบบ 5-6 แสนแบบ EP แรกโอเคแล้วนะถ้า EP 2แบบขึ้นล้านได้ก็แบบโอ้ยมันน่าจะเป็นแบบอะไรที่แบบเหนือความคาดหมายมากๆอะไรแบบนี้ก็พอ EP แรกแตะล้านหรือ EP แบบต่อๆมามันพุ่งไปเรื่อยๆเนี่ยรวมถึงเรตติ้งเนี่ย มันทำให้ รู้สึกว่า เหมือนเราได้รับความรักจริงๆอ่ะเหมือนเราแบบได้รับ อุ้มได้รับกอดตลอดเวลาอะไรแบบนี้ ก็มันเป็นสิ่งที่แบบ ที่ดีมากๆอยากให้มันเป็นแบบนี้ต่อๆไปจนหลังจากซีรีส์จบหรือว่าแบบ ยังไงก็อยากให้ทุกคนอยู่กับเราต่อไปเรื่อยๆ
เมื่อวานมันเกิดช็อตอะไรตอนสุดท้ายนะทำไมแยกกันนะ
ก็ไหนฮะ
ตอนไหนครับ
เขาแซวกันว่าทำไมคุณถึงแบบว่าทำไมน้ำปิงถึงไปอยู่
อ๋อ ไม่คือ ขออธิบายหน่อยอันนี้ทุกคนอาจจะข้องใจว่าทำไมถึงแยกกันก็คือทีแรกตอนซ้อมเนี่ย เราซ้อมแล้วก็ คือเราไปยืนคู่กันตอน finale
อ่า
แล้วทีเนี้ยผมก็บอกว่าคุยกับน้องว่าแบบถ้าไม่ใช่ คุยกับน้อง
แล้วคุณพูดของคุณให้จบเลยเดี๋ยวผมพูดฝั่งผมบ้าง
คือคุยกับน้องว่าถ้าแบบ ถ้า ตอนที่เราเดินจริงเนี่ย เราก็เดินตาม blocking จริงๆไหมเพราะว่าตอน blocking จริงเนี่ยเราต้องแยกกันครับ ทีเนี้ยพอถึงตอนที่เดินจริงอ่ะก็เลยแยกกันไปอยู่อีกฝั่งนึง แต่ทีเนี้ย ผมอ่ะ พยายามหาน้องแล้วแต่ผมหาไม่เจอ เพราะคนเยอะมาก ใช่ คนมันเยอะมากผมหาไม่เจอถ้าแบบพี่มีคลิปอาจจะเห็นผมแบบชะโงกดูอยู่อะไร
ไม่มีเลยผมทำอาหารทั้งคืน
นะ
เอามุมผมบ้างแล้วกันมุมน้ำปิง
พี่ก็ตามหาแต่ผมหาไม่เจอ
คือน้ำปิงเนี่ยน้ำปิงอ่ะได้รับถ้วยรางวัลมาซึ่งได้รับปีเพราะว่าน้ำปิงต้องถือด้วยกันนะครับก็เลยคิดในใจแล้วว่าอุ๊ยพี่ๆ organize ครับฝากตามพี่เก่งได้ไหมครับเพราะว่าอยู่สุดปลายเลยอะไรเงี้ยเราก็ภาวะพะวงถอยหน้าถอยหลังเดินเข้าก็แล้วออกก็แล้วจนแบบที่ที่เรายืนอยู่ก็มีพี่ๆคนอื่นมายืนแทรกแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอ้าวแล้วเรายืนตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ไหวแล้วเราก็อยากวิ่งไปตามหาพี่เราอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมพี่เราไม่ถอยมาดูเราเลย นี่คุณอยู่ตรงไหนแล้วผมก็ชะเง้อเหมือนคุณกำลังคุยกับพี่ซีหรือใครสักคนแล้ว
คุยกับพี่ซีอยู่
distract ความสนใจไปแล้วผมก็รู้สึกว่า
ยืนเมาส์กับพี่ซี
ถ้าไม่ยืนกับผมก็ไม่เป็นไรแล้วผมก็เดินไปกลางเวทีผมก็เจอพี่มิวพรรษาแล้วผมก็รู้สึกว่า อุ้ยเขาน่ารักเขากำลังถ่ายรูปกันอยู่ครับ แต่เขากำลังถ่ายรูปกันอยู่ก็เลยแบบไปยืนข้างพี่มิวแล้วก็ถือถ้วยรางวัลอย่างนี้ฮะ ประมาณนั้นครับ
นั่นแหละแต่ผมพยายามหาแล้วถ้าทุกคนมีคลิปแบบผมแบบก็หาดูหาดูแต่ด้วยความที่ผมเป็นคนแบบ เป็นคนซื่อๆไงเขาบอกให้ยืนตรงนั้นก็ยืนตรงนั้นอะไรแบบเนี้ยยืนตาม blocking อะไรแบบเนี้ยก็กลัวแบบ พี่เขาจะเสียหายหรือว่ายังไงไม่เป็นไปตามบีฟอะไรก็ยืนอยู่ตรงนั้น
เสียหายไหมไม่รู้แต่เสียใจ
ได้ได้ครับได้ได้
โอเคค่ะจบค่ะขอบคุณค่ะ